สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Mitsubishi นะครับ All New Triton 2020 เลยนะครับสำหรับคันนี้มาติดตั้งหุ้มเบาะนะฮะปูพื้นใหม่ มาดูกันนะครับว่าหุ้มเบาะหนังนะครับดำนี่ฮะด้ายดำเป็นยังไง มืดหน่อยนะครับ ตอนนี้ นี่ฮะ หุ้มเบาะเป็นลายตัว T นะครับ แบบนี้ฮะ หนังตึงๆแบบนี้เลยนะครับ เราจะเห็นว่า นี่ฮะ เป็นแบบสวมทับนะครับ พื้นปูด้วยนี่ครับหนัง PVC นะฮะ ปูทับพรมอีกทีหนึ่งนะครับ ปูเต็มคันเลยนะฮะเราจะเห็นว่า ผ้าใหญ่รองเท้านี่จะเป็นนี่ฮะเป็น PVC นะฮะ กันเปื้อนนะครับ สำหรับคันนี้แถมหลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่ครับหมอนรองคอแถมฟรีเลยนะครับ คาดเบลต์แถมฟรีครับ พร้อมกับ หุ้มพวงมาลัยฮะ นี่ฮะหุ้มพวงมาลัยแนว VIP นะแถมให้ฟรีเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่หุ้มเบาะปูพื้นนะครับ แถมให้ใหม่เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ การหุ้มเบาะปูพื้นในรถนะครับกันเปื้อนนะครับ ป้องกันสิ่งสกปรกนะฮะ ดูแลทำความสะอาดง่าย สอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องทาง Facebook Fanpage นะครับ แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ โทรได้ที่เบอร์ 081 281 1259 นะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ